รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ AutoLikeTV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถปีที่ 14 ค่ะ อยู่กับน้องแอมจีดาภาอารีธาน ซึ่งวันนี้นะคะแอมเองพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่กันที่รังสิตคลอง 13 ย่านธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ กับ Nature Cafe and Bistro ซึ่งเป็นร้านที่ตอบโจทย์แอมว่าได้ทุกเพศ ทุกวัย แล้วก็ได้ทุกกลุ่มมากๆเลย เขาเป็นการตกแต่งแบบสไตล์มินิมอลแต่ก็จะมีพื้นที่ garden สีเขียว ให้เราได้ผ่อนคลายสบายๆค่ะ ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ ส่วนวันนี้รายการ AutoLikeTV น้องแอมมีอะไรมาอัปเดตกันบ้าง มาติดตามพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกกับ Auto Life Society น้องแอมและพี่นกศักดิ์นรงค์เราจะมาพูดคุยอัปเดตกันถึงสุขภาพของ dealer หรือว่าศูนย์ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ค่ะ ท่ามกลางสถานการณ์ของตลาดรถยนต์ที่ทรงตัว จะมีอะไรกันบ้างนั้นวันนี้ค่ะ พี่นกได้รวบรวมในช่วงของ Auto Life Society Auto Life Event ค่ะ พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ค่ะ เริ่มต้นเดือนกันยายนแบบนี้มาดูกันค่ะ สัปดาห์นี้มีการจัดหรือว่าเปิดตัวกิจกรรมอะไรกันบ้าง Auto Life Knowledge ค่ะ พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงค่ะ เรามีทริคดีๆ มาฝากคนรักรถอีกด้วย Auto Life on Tour วันนี้ค่ะ จะไปที่ไหนและไปด้วยรถอะไรติดตามพร้อมกันได้ในช่วงหน้า ในตอนนี้พักชมสิ่งน่าสนใจของทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก MAZDA BT-50 ใหม่ พลังแกร่งสะท้อนตัวตน ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak รับมือได้หมดทุกบททดสอบ New Honda HR-V eHEV ให้อิสระขับเคลื่อนชีวิต All New Mitsubishi X-Force HEV Experience the Force New MG S5 EV เด่นทุกด้านได้ใจทุกคน
ในช่วงของ Auto Life Society ค่ะ อยู่กับพี่นกศักดิ์นรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
ซึ่งแน่นอนค่ะ ในครั้งนี้ Auto Life Society นะคะ เราจะมาวัดชีพจร dealer รถยนต์ไทยในปี 2568 กันซะหน่อย
ครับผม ครับผม ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีการรายงานว่า dealer รถยนต์ในปี 2568 เนี่ยจะมีการลดลงถึง 2.3% นะครับ เพื่อเทียบจากปีที่แล้วนะ จาก 2,197 แห่งนะครับ จะลดลงมาอยู่ที่ 2,146 แห่งนะครับ ก็ลดลงไป 2.3% ถ้าถามว่าเยอะไหมนะครับ คือบางคนบอกเฮ้ยแค่ 2-3% เองไม่เยอะนะครับ
อือหือ
แต่โดยปกติแล้ว dealer จะมีการขยาย บริษัทรถยนต์จะประกาศว่าปีนี้เขาจะขยาย dealer จาก 125 แห่งเป็น 130 แห่ง 140 แห่ง แต่นี่มันมีการลดลงนะครับ แล้วก็ สาเหตุหลักจากจำนวนที่ลดลงก็คือ dealer แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแล้วค่ายตะวันตกที่คาดว่าจะลดลงอยู่ถึง 6.7% นะครับนี่คือตัวเลขจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับ ซึ่งถ้าเรามาพิจารณาเนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ dealer นะครับในเรื่องของความท้าทายที่การค้าขายของรถยนต์มันเปลี่ยนไปจากเดิมที่จะค้าขายเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับตอนนี้นะมันมีแบรนด์จีนที่เข้ามาในช่วง
ค่ะ
2-3 ปีเยอะมากครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงคือ ถ้าคุณขายรถญี่ปุ่น ในวันนี้เนี่ย บาง dealer เนี่ยสมมุติว่ามี dealer เป็นโชว์รูมรถยนต์ยี่ห้อญี่ปุ่นอยู่สัก
สามแบรนด์
3โชว์รูม 3 โชว์รูม
สามโชว์รูม
นะครับ พอแนวโน้มรถญี่ปุ่นของแบรนด์ที่คุณขายอยู่เนี่ย ยอดขายมันลดลงนะครับการซื้อขายมันยากขึ้นคุณจะทำไงเฮ้ยรถจีนยี่ห้อ
ค่ะ
A B C ขายดี
น่าสนใจนะ
คุณก็ไปเป็น dealer เปลี่ยนจากแบรนด์ญี่ปุ่นเป็น dealer จีน
แบรนด์จีน
นะครับสัก2โชว์รูมนะครับ
อือฮึ
ก็กระจายความเสี่ยงแล้วเรื่องหนึ่งแล้วครับแล้วก็หารายได้
อืม
ใน
เข้า
ระยะสั้น
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนครับพอมันเป็นแบรนด์ใหม่แล้วมีการกระตุ้นยอดขายเรื่องของราคาต่างๆสงครามราคาที่เราบอกว่าสงครามราคามันดุเดือดขึ้นเนี่ย
อย่าเริ่มนะ
อย่าเริ่มแต่ตอนนี้มันเริ่มไปจนลึกแล้วรบกันเรื่องสงครามราคาเนี่ยนะครับส่งผลให้
อืม
dealer เนี่ย ที่มีการเปลี่ยน swap แบรนด์เนี่ยมีเยอะมากนะครับเปลี่ยนแบรนด์ไปสู่แบรนด์จีนนะครับแต่ dealer บางรายอยู่ในภาวะที่เขาเรียกว่าหวานอมขมกลืนขายได้แต่ เงินที่หมุนเวียนมันไม่ได้หมุนไปตามที่คิดนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งของ
อื มันไม่ได้สะพัดนะ
dealer นะครับนอกจากรายได้จากการขายแล้วก็คือเรื่องของ service
โอเคการบริการหลังการขายนะคะที่พอเราซื้อไปแล้ว
แต่รถจีนเนี่ย การ service มันจะค่อนข้างไม่มากค่า service เนี่ยบางทีแบบ3ปีหรือที่เราเคยพูดถึง3ปี 100,000 กิโลเมตร5ปี 150,000 กิโลเมตรในการ service อย่างเงี้ยมันเป็นการที่เบิกเงินจากบริษัทแม่มา support ให้กับ dealer แต่ถ้าบริษัทแม่บอกว่าเฮ้ยออกไปก่อนนะ ออกไปก่อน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 จนส่งผลให้เรื่องของ
อืม
cashback เรื่องของ incentive เรื่องของ service campaign ต่างๆเนี่ยมันมีผลหมด คือนี่แค่ service นะถ้าสมมุติว่า รถมันมีการที่จะต้อง maintenance ใหญ่ ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วมันใช้เงินเยอะมากเนี่ยสะสมไปเรื่อยๆเงินที่บริษัทแม่จะส่งมาให้ก็น้อยส่งผลให้ ธุรกิจ dealer ในทุกวันนี้กลายเป็นธุรกิจที่ดีก็ดีไปนะครับคนที่
มีการวางแผนเนาะ
มีการเติบโตของอะไรต่างๆก็ดีไปแต่ที่แบบมันอยู่ในภาวะไปไม่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็มีเยอะนะครับนั่นคือสิ่งที่ทางศูนย์กสิกรไทยเนี่ยพูดถึงแล้วก็ทางที่ มุมที่ผมมองไปถึง อุตสาหกรรมรถยนต์ในส่วนของ dealer รถยนต์ในปัจจุบันครับคุณผู้ชม
ขอขอบคุณพี่นงศักดิ์ณรงค์มากๆขอบคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
และไปตามช่วงต่อไปของรายการ AutoLikeTV กันต่อเลยค่ะคุณผู้ชม
Auto Like Event.
เราอยู่ในงาน Bangkok Auto Salon 2025 นะครับ มหกรรมรถแต่งและอุปกรณ์แต่งรถที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 สิงหาคมนะครับ ที่สำคัญก็คือเป็นการจัดแสดงที่ไบเทคบางนาเป็นครั้งแรกนะครับ และมีค่ายญี่ปุ่นเข้านำเสนอผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในงานนี้เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MAZDA ISUZU TOYOTA และ HONDA นะครับ ช่วงนี้ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ HONDA เข้าร่วมงาน Bangkok Auto Salon 2025 อย่างยิ่งใหญ่นะครับ โดยมีรถมานำเสนอที่น่าสนใจถึง 3 คันนะครับ โดยเฉพาะนั่นครับ นี่คือ HONDA HR-V e:HEV โดยมีชุดแต่ง Modulo และชุดแต่ง Mugen มานำเสนอนะครับ แต่ไฮไลท์ที่สำคัญก็คือคันนี้ครับสำหรับ Honda Civic Type R นะครับ ถือว่าเป็นรถตัวแรงที่คนให้ความสนใจไม่น้อยนะครับ และช่วงนี้ไปพบกับคุณรัชนีจิระถาวรกุลผู้จัดการทั่วไปสายงานวางแผนธุรกิจ บริษัท HONDA Automobile ประเทศไทยจำกัดกันครับ
สวัสดีค่ะสำหรับงาน Bangkok Auto Salon 2025 ในปีนี้นะคะ HONDA ก็จัดเต็มเอาใจคอสปอร์ตในการแต่งรถค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับชุดแต่งนะคะซึ่งดึงความสปอร์ตนะคะจากสนามแข่งมาสู่งานในวันนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าจะมีทั้ง Civic Type R นะคะที่ดีไซเนอร์ของเรานะคะ ตั้งใจออกแบบตกแต่งแบบสปอร์ตเร้าใจรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ HRV Modulo และ Mugen นะคะที่นำเสนอในส่วนของความสปอร์ตแบบพรีเมียมนะคะในส่วนของ Modulo โดยชุดแต่งรอบคันนะคะโลโก้ดำแบบสปอร์ตกระจังหน้าแบบญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งภายในด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ HRV Mugen นะคะ อันนี้จะเป็นตกแต่งสปอร์ตแบบ Aggressive นะคะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยังมีรายละเอียดนะคะ ล้อแล้วก็ดีไซน์ในส่วนของรอบคัน แล้วก็ภายในห้องเครื่องด้วยค่ะ แล้วเรายังมีจำหน่ายในส่วนของ HRV Modulo และก็ HRV ชุดแต่งจาก Mugen นะคะ ที่โชว์รูม HONDA ทั่วประเทศ 222 แห่งค่ะ
เราอยู่ในงาน Bangkok Auto Salon 2025 นะครับ แล้วก็อยู่ในบูธ ISUZU นะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ย ISUZU ยกทัพรถในอานั้นนะครับ โดยเฉพาะรถแต่งที่เสริมหล่อจากโรงงานเนี่ยมานำเสนอถึง 4 รุ่นนะครับ และช่วงนี้ผมอยู่กับคุณพลางกูลจูทพล รองผู้จัดการทั่วไปบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลล์จำกัดครับ ที่จะมาให้ข้อมูลของบูธ ISUZU ในปีนี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่นกครับ
ครับผม ต้องอยากให้เล่าถึงรายละเอียดของบูธ ISUZU ในปีนี้ครับ โดยเฉพาะคันที่อยู่ข้างๆของเรานะครับ
ได้ครับ ได้ครับปีนี้นะครับก็เราเน้นเอาใจลูกค้านะครับที่มีความชื่นชอบหรือไลฟ์สไตล์ในการตกแต่งรถยนต์นะครับวันนี้ที่บูธเราเนี่ยนำรถมาทั้งหมด
ครับ
4 คันที่ตกแต่งพิเศษนะครับคันหนึ่งก็คือเริ่มต้นด้วยคันแรกนะครับก็คันนี้เรียกว่าเป็นตำนานนะครับอีซูซุมังกรทองนะครับปี
โอ้โห ครับผม ครับ
1988 คันนี้เรานำมาทำใหม่หมดทั้งคันนะครับ
ครับ แล้วคันต่อไปครับคุณออย
ครับคันต่อไปก็มีอีกคันหนึ่งถ้าพูดถึง รถใหม่นะครับตอนนี้มี
อ่า
Highlander นะครับ4 ประตูนะครับคันนี้เนี่ยก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับด้วย
อ่า ครับ
Wide Body Set นะครับให้ตัวรถเนี่ยมีมิตินะครับมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผมนั่นคือคันที่2นะครับคันที่3ครับผม
ครับ อีกคันหนึ่งก็เอาใจนะครับสายครอบครัวนะครับหรือคนที่มีไลฟ์สไตล์นะครับก็เรียกว่าเป็น
ครับ
Sport SUV นะครับก็เรานำรถ Mu X นะครับ Active นะครับมาตกแต่งจัดทรงใหม่นะครับเปลี่ยนล้อใส่ชุดแต่ง Aero Part รอบคันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นงานของคนไทยนะครับเป็นส่งออกนอกนะครับของAKC
ครับ
นะครับจะลุยก็ได้นะครับให้ความสะดวกสบายเช่นเดียวกัน
ผม3คันแล้วนะครับคันที่4สำหรับบูธ ISUZU ครับ
ครับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ก็วันนี้เรานำ รถ ISUZU Safety Car นะครับมาเอาใจสายมอเตอร์สปอร์ตนะครับก็เป็นรถที่เรานำตัวรถ
ว้าว
2.2 นะครับที่มีการดัดแปลงนะครับตกแต่งให้มีสเปคเทียบเท่ากับรถแข่งนะครับซึ่งรถคันนี้
ครับ
Safety Car เนี่ยใช้นำหน้าขบวนในการแข่งขันนะครับอย่างล่าสุดก็วิ่งในงาน ISUZU One Make Race นะครับสนใจพูดคุยรายละเอียดแคมเปญเงื่อนไขต่างๆเนี่ยสามารถปรึกษากับที่ปรึกษาการขายของ ISUZU ได้ที่โชว์รูม ISUZU ใกล้บ้านท่านนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพลังกุลนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่นกครับ สวัสดีครับ
เป็นอีกหนึ่งบูธที่มีความโดดเด่นในงานบางกอกออโต้ซาลอน 2025 นะครับนี่คือบูธ TOYOTA นะครับแล้วก็มีรถแต่งมานำเสนอเยอะแยะมากมายนะครับแต่ที่โดดเด่นที่สุดนะครับคันนี้นะครับสำหรับ TOYOTA GR Supra นะครับมาพร้อมกับระดับราคาที่น่าสนใจมากๆครับ 5,749,000 บาทนะครับไปชมรายละเอียดของบูธกันครับ ผมอยู่ในบูธ MAZDA ในงาน Bangkok Auto Salon 2025 นะครับแล้วก็มีรถที่โดดเด่นคือคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Mazda RX-7 RE Amemiya Pop Race Super G7 นะครับซึ่งเป็นรถที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับเป็นตัวที่ถือว่าโดดเด่นในงานนี้แล้วก็โดดเด่นที่โตเกียวด้วยนะครับคุณผู้ชมครับและรายละเอียดของบูธ MAZDA ในปีนี้นะครับไปพบกับคุณภพนิพิษจิระวัฒนานนท์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและนวัตกรรมดิจิทัลบริษัท MAZDA Sales ประเทศไทยจำกัดกันครับ
สำหรับบูธ MAZDA ในปีนี้นะครับกับ Bangkok Auto Salon นะครับเรามีคอนเซปต์ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือการถ่ายทอดความสุขให้กับลูกค้านะครับผ่านประสบการณ์ที่ดีนะครับไฮไลท์ตัวแรกนะครับที่วันนี้เรานำมาก็คือที่อยู่บนเวทีนี้ก็คือตัว RX-7 นะครับเจ้าตำนานของรถเครื่องยนต์โรตารี่นะครับ รุ่นต่อไปก็คือรุ่นของ MX-5 นะครับที่เราเข้ามาในครั้งนี้ก็เป็นรุ่นที่เราแต่งเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับก็เป็นรุ่นเฉลิมฉลอง 35 ปีของ MX-5 นะครับนอกจากนี้นะครับเราก็จะมีรุ่นพิเศษที่นำเข้ามาเป็นรุ่นที่เราตกแต่งขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับสำหรับ 3 รุ่นด้วยกันก็คือ Mazda 2 CX-3 แล้วก็ CX-30 นะครับเป็นรุ่น Mazda Essential Collection นะครับรุ่นนี้เรามีการปรับราคานะครับรวมถึงอุปกรณ์ในการใช้งานที่เหมาะสมกับลูกค้านะครับ3รุ่นนี้มีจอดโชว์อยู่ที่งาน บางกอกออโต้ซาลอนนะครับในครั้งนี้นะครับรวมถึงตัว CX-5 นะครับที่เป็นตัวรุ่นของ XDL นะครับที่ตอนนี้ขายดีนะครับที่สุดนะครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับที่นำมามอบให้กับทางแฟนๆ MAZDA นะครับได้ดูแล้วก็ตัดสินใจนะครับก็จะมีแคมเปญแห่งปีนะครับก็คือเป็น MAZDA Mid Year Surprise นะครับซึ่งตอนนี้เรามี ซื้อรถลุ้นรถนะครับเราให้ส่วนลดแคมเปญสูงสุดนะครับ 150,000 บาทนะครับรวมถึงลูกค้าที่เป็น MAZDA Family นะครับได้แคมเปญเพิ่มเติมไปอีก 30,000 บาทนะครับขอบคุณครับ
บริษัท HONDA Automobile ประเทศไทยจำกัด เชิญลูกค้า HONDA EN1 กลุ่มแรก สัมผัสประสบการณ์แบบ Exclusive ผ่านกิจกรรม HONDA EN1 Exclusive Trip ทริปสุดพิเศษ 2 วัน 1 คืน โดยพาลูกค้าออกเดินทางสัมผัสประสบการณ์ขับขี่จริง บนสะพานชลมาศวิถีเส้นทางเลียบทะเลอันงดงามของจังหวัดชลบุรี กับขุมพลังขับเคลื่อนไฟฟ้า 100% พร้อมให้ลูกค้าได้สัมผัสกับบรรยากาศการพักผ่อนระดับพรีเมียม ณ โรงแรมเมสันพัทยาริมหาดนาจอมเทียน และได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเพื่อเปิดมุมมองใหม่ Trust the New Experience จากคุณพรหมินทร์งามจันทร์ศรีจาก Drive Auto Box ที่มาแชร์ประสบการณ์ขับขี่จากการใช้งานจริงของ HONDA EN1 ก่อนจะดื่มด่ำกับดินเนอร์หรูสไตล์ Chef's Table โดยเชฟตั้มชยาศักดิ์นามวงศ์ Head Chef แห่งโรงแรมเมสัน ปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตของคุณเพียวเอกพันธ์วรรณสุดแชมป์ The Voice All Star ที่มาแต่งแต้มให้บรรยากาศของมื้อค่ำเต็มไปด้วยความประทับใจกับผู้ร่วมงานทุกท่านครับ
Auto Like Knowledge.
MG ประเทศไทยเดินหน้าปรับภาพลักษณ์แบรนด์สู่มิติใหม่ของยุคดิจิทัล ด้วยการเปิดตัวกลยุทธ์การตลาดสุดสร้างสรรค์ผ่านแคมเปญ Playlist เพลงภายใต้ชื่อรถใครครับ ที่หยิบเอาประโยคเรียบง่ายแต่ชวนสะดุดหูและสะกิดใจมาเล่าเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า New MG S5 EV ในมุมมองใหม่ ผ่านเพลง 3 เวอร์ชั่น 3 สไตล์ ฮิปฮอป R&B และร็อก ภาษาโลกของเสียงดนตรีเข้ากับยนตกรรม กระตุ้นความสนใจในกลุ่มผู้ฟังรุ่นใหม่ แต่ยังสะท้อนแนวคิดที่ว่ารถยนต์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ยานพาหนะเท่านั้น แต่เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนและจังหวะชีวิต โดยแคมเปญนี้ยังสะท้อนเอกลักษณ์ของ New MG S5 EV รถยนต์ไฟฟ้าที่มาพร้อมจุดเด่น ขับสนุกวิ่งไกล ชาร์จไว นั่งสบาย พร้อม Lifetime Warranty พร้อมทำหน้าที่เสมือนเพื่อนร่วมทางที่เข้าใจทุกอารมณ์ของผู้ขับขี่ ตอกย้ำทิศทางใหม่ของ MG ในการสื่อสารผ่านอารมณ์ ความรู้สึกและพลังของเสียงเพลง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเชื่อมโยงกับคนรุ่นใหม่ในโลกดิจิทัลครับ Suzuki Motor ประเทศไทยเตรียมเปิดตัว All New Suzuki Fronx Subcompact SUV อย่างเป็นทางการในวันที่ 25 กันยายนนี้ พร้อมมอบความคุ้มค่าตั้งแต่ก้าวแรกด้วยแคมเปญพิเศษสำหรับผู้ที่สนใจ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Suzuki www.suzuki.co.th/getreadyforfronx หรือสแกน QR Code ที่กำหนดนี้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 กันยายน 2568 โดยผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จและทำการจอง พร้อมรับมอบรถยนต์ All New Suzuki Fronx หลังจากวันที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 จะได้รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทฟรี โดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ GWM Thailand ตอกย้ำการเป็นผู้นำด้านยนตกรรมพลังงานไฟฟ้าดีไซน์ล้ำสมัย โดยในปี 2568 นี้ได้เพิ่ม ORA Good Cat 2 เฉดสีใหม่ ที่ให้ลุคสปอร์ตและหล่อยิ่งขึ้น ทั้งสีขาวหลังคาสีดำ และสีฟ้า Soul Blue สะท้อนบุคลิกที่มีสไตล์เฉพาะตัว สุขุม มาดนิ่ง เนียบทุกมุม แต่แฝงไปด้วยความเท่ในทุกมุมมองและสนุก เต็มไปด้วยพลังงานบวก พร้อมลุยทุกกิจกรรม ส่งผลให้ยอดขายของ GWM Ora Good Cat ที่มีมาอย่างต่อเนื่องกว่า 4 ปี กระทั่งถึงเมื่อปลายเดือนกรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมามีตัวเลขกว่า 17,000 คัน สะท้อนให้เห็นถึงการตอบรับของลูกค้าคนไทย ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัยของรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งค่ะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour พี่นกรอคุณผู้ชมอยู่แล้วจะไปที่ไหน และไปด้วยรถอะไรไปชมกันเลย
ออโต้ไลค์ออนทัวร์
สวัสดีครับสำหรับแฟนๆรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวที่มีระดับราคาสัก 2 ล้านกว่าบาทนะครับวันนี้มากองรวมกันตรงนี้ครับ เพราะว่าผมอยู่กับ Kia Carnival รุ่น SXL Luxury นะครับโดยรถคันนี้เนี่ยเป็นแบบ Premium SUV 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับระดับราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 2,990,000 บาทนะครับแต่ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นลงมาถึง 400,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 2,590,000 บาทครับที่สำคัญนะครับในเรื่องของขุมพลังนะครับเขาเป็นดีเซลเทอร์โบนะครับขนาด 2.2 ลิตรนะครับแรงม้าที่ให้มาออกมาอยู่ที่ 202 แรงม้าครับส่วนแรงบิดอยู่ที่ 440 นิวตันเมตรนะครับพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับโดยวันนี้เราจะเดินทางด้วยรถคันนี้นะครับในรูปแบบการเดินทางจากกรุงเทพสู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับเป้าหมายของเราคือศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยนาเฮียชัยนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับรายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Autolike on Tour ครับ เอาละครับช่วงนี้เรามาว่ากันถึง feeling การขับขี่สำหรับ Kia Carnival SXL Luxury คันนี้นะครับในแง่ของ feeling การขับขี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานระหว่าง MPV กับ SUV นะครับส่วนหนึ่งอ่ะแน่นอนครับเกิดจากช่วงล่างที่เขา set ground clearance ให้สูงจากพื้นเนี่ย172มิลลิเมตรนะครับ feeling ก็เลยรู้สึกเหมือนขับกับ SUV ประมาณหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชม torque ขนาด 440 นิวตันเมตรเนี่ยต้องบอกว่าขับได้อย่างสนุกสนานนะครับแล้วยิ่งเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับคุณผู้ชมอัตราเร่งต่างๆเนี่ยไปได้อย่างนวลเนียนเลยครับคือมีทั้งความดุดันแล้วก็เรื่องของ การขับขี่ที่สนุกสนานนะครับพร้อมกับความนุ่มนวลของช่วงล่างครับถือว่าเป็นจุดที่เขาเซตได้ลงตัวมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะตอนนี้เราเดินทางมาอีกสักพักนะครับจะถึงที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับคุณผู้ชม โอ้เอาละครับคุณผู้ชมครับใช้เวลาอยู่ประมาณสักเกือบ2 ชั่วโมงนะครับกับการเดินทางระยะทางประมาณสัก120 กิโลเมตรนะครับเราก็เดินทางมาถึงที่ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยนาเฮียชัยนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่นี่เนี่ยต้องถือว่าเป็นสถานที่ที่ทรงคุณค่ามากๆนะครับเพราะว่าเป็นที่ที่รวบรวมเรื่องราวต่างๆของวิถีชีวิตเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำนานะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมชมบรรยากาศของสถานที่นะครับแล้วก็ออกมาพูดคุยกันถึงรายละเอียดและบทสรุปของ Kia Carnival SXL Luxury คันนี้ครับคุณผู้ชม เอาละครับก็ได้ใช้เวลากับศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยนาเฮียชัยที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันพอสมควรนะครับช่วงนี้มาว่ากันถึงบทสรุปของ Kia Carnival SXL Luxury MPV คันนี้นะครับคุณผู้ชมครับในแง่ของระดับราคานะครับถามว่าราคาสูงไหมนะครับสำหรับผมถือว่าเป็นระดับราคาที่ อยู่ในระดับพรีเมียมเลยนะครับคือ2ล้านกลางๆเนี่ยเรามีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับแต่รถคันนี้เขามีความโดดเด่นเยอะแยะมากมายอย่างที่ผมบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับขับขี่ได้สนุกสนานแล้วก็อัตราเร่งดีมากๆนะคือด้วยน้ำหนักของรถคันนี้เนี่ยมากกว่า2ตันนะครับแต่การขับขี่ไม่ได้รู้สึกว่าอืดแต่อย่างใดนะครับแถมยังรู้สึกว่ามีความสนุกสนานครับเหมือนกับการขับ รถยนต์นั่งทั่วไปนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะอัตราเร่งแรงม้าแรงบิดเนี่ยมันสนุกสนานอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้นะครับสำหรับการเซ็ตช่วงล่างนะครับผมถือว่าเขาเซ็ตมาได้อย่างลงตัวนะครับเรื่องของ Passive Safety Active Safety และระบบ ADAS ต่างๆเนี่ยให้มาอย่างครบครันเลยครับเรียกว่าเรื่องของความปลอดภัยสำหรับการเดินทางแบบเป็นครอบครัวเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะครับการขับมาที่นี่เนี่ยผมขับด้วยความเร็วสูงนะบางช่วงใช้ความเร็วอยู่ประมาณสัก120 กิโลเมตรนะครับแต่อัตราสิ้นเปลืองก็ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับปิดท้ายเรื่องของความคุ้มค่านะครับสำหรับ 2,590,000 บาทในวันนี้นะครับแน่นอนครับราคา 2 ล้านกลางๆเนี่ยนะครับ มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ถ้าคุณเลือกคันนี้เนี่ยคุณจะได้รถ Full Size MPV แบบ 3 แถว 7 ที่นั่งที่ให้ความสำคัญกับทุกที่นั่งอย่างที่ผมบอกเลยนะครับทั้ง 7 ที่นั่งเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวแถมของรถนะครับนั่งตรงไหนก็รู้สึกว่าเป็นคนสำคัญของรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่นะครับผู้นั่งด้านหน้านะครับผู้นั่งแถว 2 ผู้นั่งแถว 3 ต่างๆเนี่ยทุกที่นั่งเนี่ยมีความสำคัญหมดนะครับถือว่าเขาออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะครับและที่สำคัญก็คือกับราคานี้นะครับคุณได้รถ MPV Full Size ที่สมบูรณ์แบบจริงๆครับสำหรับ Kia Carnival SXL Luxury 7 ที่นั่งคันนี้ครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
สบายแล้วก็ผ่อนคลายมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม เป็นการมาทำงานแถมยังได้ฮิวใจแบบนี้กับร้าน Nature Cafe and Bistro นะคะ ฝากไว้ด้วยตั้งอยู่ย่านรังสิตคลอง 13 ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ สนใจยังไงค่ะคุณผู้ชมสามารถสอบถามร้าน Nature Cafe and Bistro ตามรายละเอียดข้างล่างนี้เลยค่ะ ส่วนวันนี้รายการ Auto Life TV หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับพบกับน้องแอมแล้วก็รายการได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่ง และฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของทางรายการ Auto Life TV ด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะชุดพิธีกรสวยๆ จากแบรนด์ลามิยอนมากๆเลย สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ คืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ